ไม่มีหมดอายุอ่ะ ใช่ไหม
ใช่
มันไม่มีหมดอายุมันจะอยู่ในโลกออนไลน์ไปจนถึงตัวของพันตำรวจโทคนนี้ตายจากไปอ่ะ
ใช่
ลูกหลานก็ต้องมาเห็นในสภาพแบบ โอ้โหพ่อกู
แบบนี้เลย
ใช่ไหมพ่อกู ถ้าภรรยาเห็นก็โอ้โหนี่ผัวกูหรือวะเนี่ย นี่สามี มันจะตราหน้าเราในโลกออนไลน์ไปอีกนานเนี่ย ทีนี้ตำรวจทีนี้ตำรวจสภ.ที่เกี่ยวข้องก็ต้องรับผิดชอบล่ะ ว่าทำไมคุณไม่ไม่จัดการให้มันเป็นไปตามระบบใช่ไหม ทำไมคุณไม่เป่าวัดระดับแอลกอฮอล์ ท่านผู้ชมฮะเมื่อวันก่อนที่เป็นวันแรงงานนะฮะวันที่หนึ่งพฤษภาคม ก็มีกลุ่ม ผู้ใช้แรงงานออกมา ประท้วงบ้างหรือว่าชุมนุมเพื่อที่จะยื่นข้อเรียกร้องไปในนามของกลุ่มผู้ใช้แรงงานนี้ก็มีทุกปีนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยมันมีกลุ่มผู้ใช้แรงงานต่างด้าว มาร่วมนะฮะมาร่วมชุมนุมด้วยแล้วก็เคลื่อนขบวนไปนะครับแล้วการชุมนุมเรียกร้องเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่ของเอ่อสมาคมชมรมคนใช้แรงงานอย่างเป็นทางการที่เขาจะเรียกร้องไปกี่ข้อเจ็ดข้อใช่ไหมที่ยื่นให้กับกระทรวงแรงงานได้พิจารณานะมันมีกลุ่มผู้ใช้แรงงานต่างด้าวจะมีใครเสี่ยมอยู่เบื้องหลังไม่ทราบแต่ว่ามันมีป้ายนะครับมันมีป้ายเรียกร้องให้ปฏิรูปกษัตริย์ นะครับให้มีการปฏิรูปกษัตริย์เลยเถิดไปถึงมีหนึ่งหนึ่งสองอะไรหรือเปล่านี่นะฮะแล้วก็กลุ่มผู้ใช้แรงงานต่างด้าวก็เคลื่อนขบวนไป นะอีกวันหนึ่งถัดมา